พรรคอื่นเนี่ยเผด็จการทั้งนั้นเอาคนนั้นคนนี้คนนี้ประชาธิปัตย์ไม่ใช่นะ ลงคะแนนกันหมดนะ นี่คือ ประชาธิปัตย์เนี่ย และสุดท้ายผมเชื่อว่าทุกคนซึมซับได้ ประชาธิปัตย์เนี่ยที่ผมเลือกเพราะเป็นประชาธิปัตย์เป็นพรรคเดียวที่ ในเรื่องการทุจริตเนี่ย ต่อสู้เรื่องการทุจริตนี่เยอะมาก และภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์ในเรื่องการทุจริตเนี่ย แทบจะไม่เห็นนะถ้ามีก็ล่อกันเต็มที่เต็มกราฟเลย คือตอนที่ผม พอเกษียณนะ ผมก็ไปเป็นที่ปรึกษาผู้ว่ากรุงเทพมหานคร สมัยท่านสุขุมพันธ์บริพัตร ตอนนั้นน่ะ เราก็คิดว่าเรามีชื่อเสียงนะ ในสังคมในเรื่องการปราบปรามสังคมยอมรับอยู่แล้วพอผมไปทำงานกทมก็ถือว่าเป็นการเมืองท้องถิ่นผมก็ใช้ประสบการณ์ของผมเนี่ยไปทำงานกับกทมซึ่งหัวใจของกทมหัวใจตำรวจเนี่ย มันคล้ายกันคือการบริการประชาชนดังนั้นตอนผมไปอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยผมก็ทำประโยชน์อะไรให้กับกรุงเทพมหานครเยอะมาก แล้วก็เคยทำงานร่วมกับเขตผมก็จึงได้รับ การชมเชยเยอะมากตอนนี้พอเราพ้นจากกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ย เราก็คิดว่าเราก็อยากจะมาเล่นการเมืองเพราะการเมืองท้องถิ่นมันก็กลางเมืองอยู่แล้ว เราจะลงสนามใหญ่เราก็คิดว่าเรามีความรู้ความสามารถและเราที่เราไปทดสอบแล้วเนี่ยประชาชนไม่ได้เกลียดเรากลับชอบเราไง ผมเลยตัดสินใจเนี่ยมาลงเล่นการเมืองและผมเชื่อว่าอย่างที่น้องถามว่าหนึ่งประชาชนเขาไม่ชอบตำรวจและคุณมาอย่างเนี้ยประชาชนก็จะเอาเหรอผมว่ามันอยู่ที่ตัวบุคคลนะถ้าเราเป็นคนดีภาพลักษณ์เราดีมีการทำงานที่ดี ให้เราเป็นตำรวจยังไงเขาก็เลือก ทำไมตำรวจที่เป็นสสเป็นนักการเมืองเยอะแยะหมดทำไมตรงนี้ท้องถิ่นเนี่ยตำรวจทั้งนั้นน่ะสังคมเขายอมรับและผมคิดว่าตำรวจเนี่ยมันมีเทคนิคอยู่อย่างหนึ่ง คือทำงานรวดเร็ว กล้าได้กล้าเสียกล้าตัดสินใจ ประชาชนชอบนะ อ้าวเราพูดถึงตรง นั้นมีคนถามบอกแล้วทำไมต้องมาอยู่ประชาธิปัตย์ทำไมมีอยู่พรรคอื่นจริงๆผมก่อนจะมาลงเนี่ยมีหลายพรรคมากมาชวนผมอย่าเอ่ยเลยทั้งซีกรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านหมด แต่ตอนนั้นเนี่ย พอเรามา เป็นนักการเมืองใหม่เราเหมือนคนที่เขาบอกมีอุดมการณ์ ผมเป็นคนมีอุดมการณ์เป็นคนตรงๆเป็นคนเรื่องชอบความถูกต้องผมก็คิดว่าเอ๊ะ ประชาธิปัตย์นี่มันเป็นสถาบันนะตอนนั้นเราก็ซึมซับว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นสถาบันการเมืองมันมีความพร้อมหมดแล้วมันน่าจะเป็นตัวอย่างได้ เราก็ น่าจะเอาประชาธิปัตย์ดีกว่าแต่ตอนนั้นคะแนนประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ ตกต่ำมันก็ยังอยู่ช่วงที่สามารถยังเป็นผู้นำของประเทศได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าประชาธิปัตย์เพราะเป็นสถาบันการเมืองสองพูดตรงๆก็เคยเป็นราชองครักษ์เป็นเคยทำงานผมมองว่าประชาธิปัตย์เนี่ยคืออยู่เคียงข้างสถาบันคนอื่นบอกรักสถาบันเนี่ยผมว่าคนอื่นบางทีแอบอ้างนะแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยสู้เรื่องสถาบันจริงๆนะแต่อาจจะประชาสัมพันธ์น้อยหรืออะไรน้อยแต่ประชาธิปัตย์เนี่ยเคียงคู่สถาบันมีความจงรักภักดีผมไปอยู่เนี่ยผมรู้เลยพรรคประชาธิปัตย์พูดในเรื่องความจงรักภักดีสถาบันมากที่สุดแต่พรรคอื่นนะมันพูดข้างนอกไงแต่ข้างในจริงหรือเปล่าเราไม่รู้นี่ผมยกตัวอย่างอันที่สามผมมองว่าประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นเคียงคู่ประชาธิปไตย เห็นไหมประชาธิปัตย์ที่ต่อสู้ตั้งแต่สมัยไหนสมัยเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยพรรคอื่นเนี่ยมาฉีบฉวยทั้งนั้นน่ะประชาธิปัตย์ทั้งนั้นน่ะเป็นการต่อสู้มาผมคิดว่าประชาธิปัตย์เป็นประชาธิปไตยแม้แต่เห็นไหมเลือกตั้งหัวหน้า เลือกตั้งตำแหน่งอะไรเนี่ยไม่มีเผด็จการนะแข่งกันหมดอะแข่งเสร็จแล้วแพ้กันทะเลาะกัน อะไรลาออกไปนั่นนะนั่นจะเกินการแข่งขันนะจากประชาธิปไตยในพรรคนั้นนะแต่คนอื่นไม่ใช่พรรคอื่นเนี่ยเผด็จการทั้งนั้นเอาคนนั้นคนนี้คนนี้ประชาธิปัตย์ไม่ใช่นะ ลงคะแนนกันหมดนะ นี่คือ ประชาธิปัตย์เนี่ย และสุดท้ายผมเชื่อว่าทุกคนซึมซับได้ ประชาธิปัตย์เนี่ยที่ผมเลือกเพราะเป็นประชาธิปัตย์เป็นพรรคเดียวที่ ในเรื่องการทุจริตเนี่ย ต่อสู้เรื่องการทุจริตนี่เยอะมาก และภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์ในเรื่องการทุจริตเนี่ย แทบจะไม่เห็นนะถ้ามีก็ล่อกันเต็มที่เต็มกราฟเลยนี่คือสิ่งที่ทำไมผมต้องมาที่เนี่ย มีหลายพรรคชวนผม ถ้าผมไปผมได้เป็นสสไปแล้วคราวที่แล้วดังนั้นเขาบอกว่า ถ้ามาเป็นนักการเมืองโลกรู้อันไหนที่ไม่รู้คนรู้หมดอะนะมันก็ต้องเตรียมตัวดังนั้นถ้าเราไม่มีแผล เราไม่ กระทำความผิดเนี่ยเราไม่ต้องกลัวหรอก แล้วผมเล่นการเมืองผมไม่เห็นมีใครมาตีผมในเรื่องส่วนตัวเรื่องอื่นเลยเพราะผมไม่ได้ทำในชีวิตตั้งแต่เป็นพลตำรวจยันนายพลไม่เคยสร้างความเสียหายให้ใคร ไม่เคยทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทาง ก็ทำในชีวิตของตำรวจทำพอมีพอกิน สู้ชีวิตด้วยตัวเองนอกจากเวลางานมาทำธุรกิจเมียทำธุรกิจอย่างนั้นดีกว่าเราก็จะไม่มีการครหา ลูกเต้าผมไม่ได้ไป ทำงานที่มันเสี่ยงอะไร ผมเป็นใหญ่ใน นครบาลลูกผมยังไม่เคยไปเที่ยวสถานการณ์ที่ไม่ดีและมีชื่อเสียงเสียหายไม่มี ผมก็ไม่เคยไปกินร้านอาหารที่ผมคุมอยู่ผมก็ไม่มี ผมคุมอยู่บกน.1ผมก็ไปกินร้านอาหารบกน.อื่นเพราะจะกินบกน.1เดี๋ยวเวลาเราไปจับเจ็บเขาก็ไม่ได้เขาต้องเลี้ยงต้องดูมันก็หลีกเลี่ยงในพวกนี้ซะปัญหามันก็ไม่เกิด ตอนที่ผมไปช่วยท่านสุขุมพันธ์เนี่ย ผมอยากจะทำงานเพราะในกทมเนี่ยตอนผมเป็นตำรวจเนี่ยผมรู้เลยว่ากทมเนี่ย ต้องทำอะไรบ้างผมอยากจะทำเรื่องความปลอดภัยเมือง เรื่องการจราจร เพราะผมมีความรู้เรื่องจราจรเรื่องปราบปรามเรื่องการป้องกันผมมีความรู้ผมอยากจะมาทำตัวนี้ไง ผมเลยมาทำงาน มาคิดมาใช้หัวใช้คิดให้กับกทมตอนนั้น และผมทำอะไรได้ไปหลายอย่างมากนะในการป้องกัน อาชญากรรมในเรื่องการปราบปรามยาเสพติดเรื่องอะไรที่ผมจะทำแต่นี่พอผมมาอะไรอยากมาการเมืองใหญ่เนี่ยถามว่าเราอยากจะเป็นอะไร การเมืองใหญ่มันก็เป็นหน้าที่เดียวคือก็ต้องมาเป็นสส ยังไงมันก็ต้องไต่เต้าจากสส ยกเว้นเราไปปาร์ตี้ลิสต์หรือมีความรู้สามารถเป็นรัฐมนตรีนั้นเป็นไปเรื่องอนาคต ซึ่งถ้าเราจะมาเล่นการเมืองถ้าเราไปคิดตัวนั้นก่อนเนี่ยเสียหลักการที่จะช่วยชาวบ้านแล้วถ้าคุณมีหลักการว่าจะช่วยชาวบ้านจะทำประโยชน์คุณก็ไม่คิดตรงนั้นก่อนคุณต้องคิดตัวนี้ก่อน นั้นสิ่งที่ผมคิดผมก็อยากจะไปทำตรงนี้เพราะผมมีความถนัดเลือกตั้งคราวที่แล้วผมก็เป็นคนคิดนโยบายเรื่องการปราบปรามยาเสพติดให้กับพรรคถ้าพรรคได้เป็นนะเอาตัวนี้ไปทำเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์เพราะผมปราบปรามยาเสพติดเอาจริงเอาจังยาเสพติดเรื่องความปลอดภัยเมืองเรื่อง การป้องกันอาชญากรรมผมมีความรู้อยู่แล้วไงผมก็อยากจะใช้ตัวนี้ไปช่วย ซึ่งทุกคนมาเป็นสสลืมไปเอาแต่เรื่องสร้างถนนไปเรื่องเอาเงินหมดไม่เคยพูดมาดูแลเรื่องชาวบ้านเรื่องความปลอดภัยเมือง เรื่องความเป็นอยู่ของชุมชนไม่มีใครพูดเลยนะปัญหายาเสพติดไม่เคยมาดูเลยซึ่งปัญหาพวกนี้เป็นรากฐานของความทำให้เกิดความเสียหายของบ้านเมืองนั้นนะปัญหายาเสพติดนะน้องคิดดูไหมตอนนี้ประชาชนเนี่ยติดยาเสพติดกี่ล้านคนสมมติ3ล้านคน3ล้านคนน้องลองแบ่งดิคนออกเป็นสัก3ส่วนเนี่ยส่วนหนึ่งคนแก่เนี่ยส่วนหนึ่งเด็กแล้ว ช่วงเด็กนั้นวัยรุ่นและทำงานเนี่ย ถ้าเป็น3ส่วนสมมติ70คน70ล้านคนเอา6ตีถ้า60ล้านคนตัวเลขถ้าก็แบ่ง3ชั้นคนคนชั้นกลาง20ล้านคนนะติด3ล้านคนเนี่ยน้องคิดดูใน20คน20ล้านคนติด3ล้านคนน้อยไหมแต่คนไม่แก้ไขแต่ไปคิดอย่างเดียวว่าถ้าเอาเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดแล้วยังติดน้อยอยู่มันไม่ใช่คุณต้องเอาส่วนเด็กมันไม่ติดอยู่แล้ว คุณต้องตัดออกไป คนแก่ แย่อยู่แล้วจะไปติดทำไมไอ้คนทุกนี้ดิมันติดเท่าไหร่แล้วจำนวนติดเท่าไหร่คนถามว่ามีใครคิดตัวนี้ไหมไม่มีคิด ติด3ล้านคนเสพยาบ้าวันละ1เม็ดต่อวันต่อคนใช้ยาบ้าวันเท่าไหร่3ล้านเม็ด ถ้าคน2เม็ดล่ะใช้เท่าไหร่ แล้วคุณเอาไปสมัยก่อนผมอยู่นั่นน่ะเม็ดละ200อ่ะ3ล้าน3 3 26วันละ600 ล้านเผาเงินแม่ เดือนเท่าไหร่ปีเท่าไหร่ยังไม่รวมงบประมาณในการป้องกันหรือการเยียวยาใช้เงินไปเท่าไหร่ไม่เคยมีใครคิดนะ ถ้าเอาเงินในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยมาสร้างถนนหนทางมาสร้างสาธารณูปโยชน์ให้ประชาชนเนี่ย เยอะมากนะเพราะปีนึงใช้งบประมาณในการ ปราบปรามหรือในการเป็นปีละเป็นแสนแสนล้านนะ คิดอย่างเดียวก็จะไปทำถนนตามอะไรที่มันมีส่วนแบ่งส่วนเกินแค่นั้นไม่ได้คิดถึงอะไรผมเนี่ยอยากจะไปทำตัวนี้ คือจริงท่านจุรินทร์เป็นคนเรียบร้อยนะ และท่านเป็นคนทำงานนะ แต่ผมว่าท่านจุรินทร์คนกรุงเทพอาจจะเอ๊ะบอกอะไรยังไงเนี่ยผมว่าท่านจุรินทร์อาจจะ ท่านอาจจะประชาสัมพันธ์น้อย ท่านเป็นคน อาจจะเหมือนเก็บตัวทำงานอย่างเดียวผมไปนั่งทำงานแกก็ แบบแกละเอียดอ่ะแล้วประชาชนก็ต้องไปดูว่า คุณจะชอบทำงานแบบ คนจริงคนงานหรือจะทำกับคนโม้อะไรต่างๆไปอ่ะก็แล้วแต่ไอ้นี่เราไปบอกใช่แต่ในความรู้สึกผมว่าคนกรุงเทพเนี่ย ก็เริ่มเข้าใจท่านจุรินทร์คะแนนเนี่ยผมไปลงเนี่ยท่านจุรินทร์ตอนนี้คะแนนดีนะถ้าถามโพลกันแบบ อย่าไปโพล เอาพวกกันนะเอาโพลไหนที่บอกเก่งกลางๆนะ ท่านจุรินทร์ไม่ได้แพ้ใครนะในเรื่องการทำงานผมว่าท่านสู้ได้ ภาพลักษณ์ท่านดีก็น่าจะใช้ได้นะประชาธิปัตย์กลับมาแล้วพรรคประชาธิปัตย์กลับมาเป็นผู้นำทางการเมืองอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะได้นะแต่คนอื่นไม่ใช่พรรคอื่นเนี่ยเผด็จการทั้งนั้นเอาคนนั้นคนนี้คนนี้ประชาธิปัตย์ไม่ใช่นะ ลงคะแนนกันหมดนะ นี่คือ ประชาธิปัตย์เนี่ย และสุดท้ายผมเชื่อว่าทุกคนซึมซับได้ ประชาธิปัตย์เนี่ยที่ผมเลือกเพราะเป็นประชาธิปัตย์เป็นพรรคเดียวที่ ในเรื่องการทุจริตเนี่ย ต่อสู้เรื่องการทุจริตนี่เยอะมาก และภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์ในเรื่องการทุจริตเนี่ย แทบจะไม่เห็นนะถ้ามีก็ล่อกันเต็มที่เต็มกราฟเลยนี่คือสิ่งที่ทำไมผมต้องมาที่เนี่ย มีหลายพรรคชวนผม แต่ผมไปผมได้เป็นสสไปแล้วคราวที่แล้ว